ครับผมเราเปิดหมายนะครับ วันนี้ เครื่องตัดหญ้ามาเลยครับผม เราจะตกเป็นวันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเสาร์ตอนกลางคืนด้วยนะครับผม นี่เรามาเปิดหมายนะครับผม meeting กลางคืนนะครับผม คอยชมคลิปนะครับ นี่ครับสภาพหมายที่เรามาเปิดนะครับ เมื่อก่อนเรามาตกตรงนี้นะครับผม เราจะถางไว้เลยครับ ไม้สวยครับไม้สวย เปิดไม้ครับผม เปิดไม้นะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับ ถ่ายรูปไหม เปิดไม้ไว้ครับผมโต๊ะวันเสาร์ยังมาแรงน้ำ นี่ครับมองเข้าจะกลางเต็นท์อยู่ข้างบนนะครับ